สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรถนะคะ วันนี้ก็เช้าเช้า วันเสาร์ อันนี้รถเข้ามาที่หัวลำโพงค่ะ โอ้ ตอนนี้เจอ โอ้โห รถเข้าไปพร้อมกันแบบนี้เลย ชานชาลาที่5ชานชาลาที่6โอ้โห นานๆเจอแบบนี้ที ค่ะ ลากริ้วยาวๆเลยในชานชาลาที่6แต่ชานชาลาที่5เป็นรถดีเซลรางเข้าไป ไปแล้วค่ะ โอ้ลากริ้วยาวๆเลยวันนี้ โอ้ CEK 4019 เจ้าประจำ ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกาค่ะ สถานีกรุงเทพหัวลำโพง วันที่ 18 เดือน 2 2566 ค่ะ เข้ามาหัวลำโพงเช้าๆก็จะเป็นแบบนี้ จะคึกคักค่ะตอนช่วงเช้า แต่ถ้าอย่างตอนกลางวันก็จะมีในชานชาลาที่8 211 กับ 279 แล้วก็ตอนเย็นก็จะมี313แล้วก็383แล้วก็384เข้ามาจากหวัง แล้วก็384เข้ามาจากภูตาหลวงค่ะ โอ้วันนี้แบบ เจอ ขบวนแบบนี้ก็สวยๆเลย นะคะบรรยากาศตอนเช้าร่มรื่นค่ะ ช่วงนี้อากาศ เย็นค่ะที่กรุงเทพแล้วก็มีหมอก PM 2.5 ด้วยค่ะ บางวันก็จะเป็นสี ส้มบางวันก็จะเป็นสีเหลืองนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีส้มค่ะช่วงนี้ที่กรุงเทพ รถดีเซลรางออกมาค่ะ เข้ามาจากสุพรรณบุรี แล้วก็น่าจะเอาไปทำขบวนต่อค่ะ ชานชาลาที่ 4 ตอนนี้ 4221 ค่ะ เข้ามาจากปราจีนบุรี เช้าๆวันนี้อากาศดีค่ะ แล้วก็มีรถเข้ามาจากปราจีนบุรีด้วย อันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆก็จะคึกคักนิดนึง โบกี้สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าพนักงาน นั่งอยู่ 2-3 ท่าน เข้าไปจอดในชานชาลาที่ 4 ค่ะ 4221 หัวลาก ปู่ลากริ้วออกมาค่ะ เข้าไปส่ง อ๋อ เข้าไปส่งแล้วก็ออกมา นี่ค่ะ ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูงค่ะ ปู่ 4019 ทั้งวันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเจอปู่เยอะหน่อย 16 ล้อลาก เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เดินรถได้ปกตินะคะที่จะไปทาง ลพบุรี แล้วก็มี จอดอยู่ในชานชาลาที่8ก็จะมีไป พิษณุโลกค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อน อันนี้หน้าโรงซ่อมใหญ่ค่ะ ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงวันนี้ 4540ค่ะทำขบวนกรุงเทพพิษณุโลก จอดอยู่ในชานชาลาที่8ค่ะจะออกประมาณ9โมง รถฟังไม่ถนัดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูตารางเดินรถไฟค่ะ อยู่ในชานชาลาที่10ก็มีการทำความสะอาดตู้นะคะน่าจะเตรียมพร้อมสำหรับการทำขบวนหรือว่าส่งไปที่สถานีกลางอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ รถคงไม่ได้รอส่งค่ะแต่ว่าก็ เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ โอ้ นี่ค่ะขบวนยาวๆเลย4540วันนี้ ตอนนี้รถที่เขามีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น45ขึ้นต้นด้วย45เป็นรถอเมริกัน แต่ QSY ยังไม่เข้ามา ส่วน T5 จะจอดอยู่ในโรงนี่นะคะโรงเก็บรถดีเซลราง แต่อยู่ในชานที่2ค่ะ อยู่ในช่องที่2สัก10 โมงน่าจะออกมา ค่ะ ลุงก็เตรียมป้าย ไปดูที่ป้ายอะไร กรุงเทพฉะเชิงเทรา อันนี้เขาเรียกว่าขบวนอะไรนะคะ
โปรดทราบ ท่านที่มารอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถ จากหน่วยที่342จากชุมทางแก่งคอย กรุณาเข้ารอรับได้ในชานชาลาที่5ค่ะ ขณะนี้ขบวนจากหน่วยที่342จากชุมทางแก่งคอย
312กำลังเข้ามาจากแก่งคอยชานชาลาที่5ค่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกัน อันนั้นก็จะเข้าไปในชานชาลาที่9ค่ะ จะทำขบวนด้วย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะด้วยขบวนสวยๆค่ะ แล้วก็เข้ามา อีกขบวนในชานชาลาที่5ค่ะ อันนี้สวยๆเลย ว่าจะออกไปแล้วเจอของดีอย่างนี้ตลอด ทำงานทันไหมเนี่ย เข้ามาแล้วค่ะหูสวย4549ค่ะหัวลาก สวยมาก เข้ามาจากแก่งคอยค่ะ ขบวน132ลากเข้าไป แล้วก็คงต้องไปจริงๆแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ